นี่คืองานตัดต่อปลายขายีนของ ช่างหนึ่งตัดต่อขายีนครับ Uniqlo สองตัวครับ เฮ้ย Made in Cambodia นะทำในกัมพูชา ส่วนตัวนี้ Made in Chinese Chinese China นั่นเองครับ นี่คืองานตัดต่อปลายขายีนของช่างหนึ่งครับผม แจ่มๆแต่เข็บอ้วนๆ นี่ดูก่อน นี่คือรีวิวผลงานจริงๆ สองตัวครับ งานตัดต่อขายีนมันจะต้องสไตล์นี้แจ่มๆครับ ช่างหนึ่งจะใช้จากอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็การเย็บของช่างหนึ่งก็จะเป็นสไตล์เอ่อสไตล์ช่างหนึ่งเองครับผม ตัวนี้เป็นยีน Uniqlo นะครับ แล้วก็จะเป็นผ้ายืดเวลาตัดต่อขาเนี่ย ถ้าช่าง ไม่มีเทคนิคหรือไม่มีประสบการณ์เนี่ย มันจะทำให้ขาบานเป็นกระดิ่งนะครับ แต่ช่างหนึ่งแก้ปัญหาตรงนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยครับ ขาไม่บานเป็นกระดิ่งแน่นอนครับผม ตัดต่อแล้วจะสวยและแจ่มครับผม ลูกค้าสนใจใช้บริการก็ติดต่อบ้านเขียวได้เลยครับ N U N G เจ็ดเก้าห้าห้า ช่างหนึ่งบริการทั่วไทยครับ งานตัดต่อช่างหนึ่งก็ทำได้ รีเซ็ตทรงใหม่ทั้งตัวก็ทำได้ครับ ซื้อมาไซส์ใหญ่ไม่พอดีไม่พอดีตัว ก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้ วัดไม่เป็นก็ส่งแบบมาด้วยสักตัวหนึ่งก็ได้ครับ ช่างหนึ่งลอกแบบได้เนี่ยเสร็จเรียบร้อย ลูกค้าชอบสอบถาม เข้ามานะครับว่าช่างหนึ่งใช้จักรอะไรเย็บก็คือจักรอุตสาหกรรมนี่แหละครับ มาตรฐานนะครับ เนี่ยงานช่างหนึ่งก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เนี่ยเสร็จสดๆร้อนๆเลย ไม่ได้ใช้จักรเย็บลูกโซ่นะครับคุณลูกค้าเป็นจักรอุตสาหกรรมนี่แหละ แต่ว่ามีอยู่ที่เทคนิคของช่างนะ ว่าจะทำงานออกมาได้สวยงามและแจ่มขนาดไหน นี่คือจักรนะ อืม เนี่ยเรียบร้อยครับ เนี่ยสองข้างเลย เนี่ย เนี่ยตัดต่อ งานช่างหนึ่งเป็นแบบนี้ครับ ตัดต่อแจมๆตะเข็บแจมๆแน่นๆทนๆครับ ไม่ต้องง้อจักรเย็บลูกโซ่ครับ ลูกค้าสอบถามมาเยอะช่างหนึ่งบอกว่าไม่มีตังค์ซื้อจักรเย็บลูกโซ่ เพราะหลังหนึ่งเกือบแสนครับผม ใช้แบบนี้ดีกว่าแน่นทนนะครับ ไม่หลุดนะครับ นี่ครับงานสไตล์ช่างหนึ่งครับ ขาไม่บานเป็นกระดิ่งนะครับ คุณลูกค้าเนี่ยงานสไตล์ช่างหนึ่ง ตัวนี้สองตัวเลยนะ เป็นแบรนด์ Uniqlo นะครับ Made in Cambodia กับ Made in China China นะครับ หนึ่งตัวเสร็จเรียบร้อย อีกตัวช่างหนึ่งจะใช้ด้ายยีนของวีนัสนะครับผมทำการตัดต่อ ปลายขา นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมดูตะเข็บก่อน ดูตะเข็บก่อนด้วยเห็นไหม fade มันสวยมากๆครับแบรนด์ยีน Uniqlo คือตัวสีซีดเนี่ยช่างลูกค้าบอกว่าขามันใหญ่ไปนิดนึงก็ช่างหนึ่งไล่ step เข้าไปอีกครับหรือปลายขา หก นิ้วครึ่งครับแล้วตัวนี้ก็คือประมาณ เจ็ด นิ้วนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่มากเป็นกระบอกเล็กนะครับใหญ่มากๆครับเสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งงานครับ งานตัดต่อปลายขา by ช่างหนึ่งครับช่วยอย่างแรง แจ่มๆจริงลูกค้าเอามา สาม ตัวครับอีกตัวหนึ่งมันแค่ขาดเฉยๆแล้วก็ช่างหนึ่งก็ซ่อมให้เย็บให้ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ